มาดูวิธี greedy อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ Dijkstra นะครับ Dijkstra นี่จะหาไอตัว single source shortest path นะครับ โอเค ตามอ้างอิงนี้เลยนะอ่ะแล้วก็มาดูนะครับ ในการเขียนโปรแกรมนี้ โปรแกรมตัวอย่างจะเป็นยังไงนะครับ เราก็มาดูนะครับ รันให้ดูกันเลยนะครับ generate data นะครับ อันนี้คือจำนวนโหนดนะครับ อันนี้คือจำนวน edge นะครับ อันนี้ก็คือโหนด 1 ไปยังโหนด 4 โดยมีระยะโดยมี weight คือ 1 นะครับ พวกนี้ โอเคนะครับ และตัวนี้คือเป็น array ที่แทนเข้ามานะครับ ที่แทนจากระยะนะครับ 0 0 นะครับ 1 1 เป็น 0 นะครับ 1 2 เป็น infinity นะครับ ดูจากตรงนี้มาแทนเป็นแทนใน matrix นะครับ โอเค เสร็จแล้วกดนะครับ Dijkstra นะครับ เพื่อให้หา shortest path นะครับ อันนี้ 0 นี่ก็คือโหนด 1 นะ 3 นี่ก็คือโหนด 4 นะครับ โอเค อ่ะเราก็มาดูกัน เราเริ่มจากโหนด 1 นะครับ โหนด 1 แทนที่ 0 นะ 1 เนี่ยไม่มี edge มาจากไหนนะครับ จะเป็นจุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้นต้นทางมันคือ-1คือไม่มีนะครับ ระยะทางเริ่มเป็น 0 นะครับ ส่วนโหนด 3 เนี่ยสามารถเดินทางจากโหนด 0 ได้นะครับ ด้วยระยะทางกับ 1 นะครับ ก็คือนี่ครับ 1 ไป 4 ระยะทางเป็น 1 โอเคนะ อันนี้ให้บวกขึ้น 1 นะครับ ถึงจะเท่าตรงนี้ อันนี้บวกขึ้น 1 เหมือนกันเท่าตรงนี้ โอเคนะครับ เอาเรามาดูโค้ดกันเลยเริ่มก่อน เริ่ม gen data นะครับ gen data ไป gen data ver 2ครับ อันนี้กำหนดไว้เลยนะครับ ว่ามีกำหนดกี่โหนด โอเคนะครับ random มานะครับเอาไปที่ for เลย โอเคนะครับ อันนี้ให้ gen edge ขึ้นมานะครับจบตรงนี้ โอเคครับหลังจาก gen ข้อมูลแล้วนะครับ โชว์ใน text box 4 กับ text box 1 นะครับ Get to array นะครับ แล้วก็ show นะครับ get to array ไปดู get to array ก่อน get to array เป็นแสดงข้อมูลจาก array AA ออกทาง text box 1 นะ โอเคนะครับ นี่นะครับ ต่อไป ปุ่ม Dijkstra แล้วก็มาดูนะครับ หลังจากคลิกแล้วทำอะไร ดูจากนี้ก่อนแล้วกัน เราเริ่มจากอะไรนะครับ มีตัวแปร global เป็น list นะครับ นี่ array array x นะ เสร็จแล้วดูปุ่ม 1 คลิกทำอะไรนะครับ ก็รับจาก text box 1 เข้ามานะครับ แยกข้อมูลมา โอเคนะ ต่อไปนะครับ ไปทำอะไรครับ create list to f array list of array create list of array ก็มาดู create list of array นะครับทำอะไรทำอันนี้มาโอเคนะ create list of array เสร็จแล้วทำอะไรครับ Dijkstra x Dijkstra x ดู Dijkstra x ก่อนว่าทำยังไงโอเคนะครับอันนี้ก็สร้าง list เข้ามาเก็บไว้นะครับโอเค ดูจาก y นะโอเคครับเลื่อนไป return โอเคนะครับเรามาดูโค้ดตั้งแต่ต้นเลยแล้วกัน ว่าเริ่มยังไงนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มที่ for นะครับ เริ่มที่ while นะครับ ไปที่ if โอเคนะครับ gen data 1 gen data v1 ไม่ได้ใช้นะครับให้ดูก่อนไม่เป็นไร เกิด gen data v2 อันนี้ใช้ไปที่ for นะครับ โอเค button ต่อสองคลิก change to array โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองไปหัดเขียนดูนะครับ ไอเวอร์ชันนี้อาจจะมี debug อยู่นะครับ มี debug มี error อยู่ มี error อยู่นะครับ ยังมีข้อผิดพลาดอยู่นะครับ แต่ลองไปทำงานใช้ทำงานดูนะครับ ถ้ามี error ตรงไหนก็แจ้งกลับมาด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้จบแล้ว